สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับแอนนี่แล้วนะคะแอนนี่ค่ะฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์ค่ะ วันนี้แอนพามาดูรุ่น สี่ ประตูค่ะ เป็นรุ่น XLT นั่นเองนะคะเกียร์ออโต้ค่ะ ราคา เก้าแสนสองพัน บาทค่ะ เป็นราคาตัวรถของเขานะคะ วันนี้แต่งอะไรบ้างสวยขนาดไหนมาดูกันเลยค่ะ คันนี้นะคะแต่ง F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ Spider นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ออกแบบและออกทรงมาให้เข้ากับสีรถมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูอันดับแรกเลยนะคะ กระจังหน้าค่ะ กระจังหน้าเป็น Ford เป็นสีน้ำเงินนั่นเองนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟ สาม จุดให้เรียบร้อยเลยค่ะ มาต่อกันที่กันชนด้านล่างนะคะ เป็นสองสี two-tone นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินสลับกันกับสีดำด้านนะคะ แล้วก็ built-in พร้อมไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็ F หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ จะมีไฟตัว C นะคะ ทั้งสองข้างเลยนะคะ เป็นจุดเด่นของเขาอยู่แล้วที่ F หนึ่งร้อยห้าสิบ จะมีไฟตัว C ด้านข้างนั่นเองค่ะ มาที่ไฟค่ะ ไฟนะคะ เป็นไฟเดิมนะคะ เป็นไฟของ XLT ตัวเดิมนะคะ แต่แอนครอบไฟให้นะคะ เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ สวยมากๆเลยจ้า เข้ากันกับกระจังหน้าของเรามากๆเลยนะคะ มาที่สกู๊ปนะคะ สกู๊ปเป็นสกู๊ปทรงฟิตค่ะ สีดำด้านนะคะ ตัดกับสีตัวรถนั่นเองค่ะ แล้วก็โลโก้ของเขาเป็นรูปแรดนั่นเองนะคะ คันนี้ไม่ได้ยกนะคะ ใส่ซุ้มล้อเป็นแบบ หก นิ้วนะคะ เป็นแบบไม่มีหมุดค่ะ ซีรีส์ยางนะคะ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ นะคะ อาร์ สิบหก ค่ะ เป็นแม็กขอบ สิบหก นะคะ ลายยอดฮิตเลยนะคะ ลายแม็ก ลายดอกไม้นั่นเองนะคะ ครอบแก้มข้างแอนก็ครอบให้นั่นเองนะคะ ครอบเบ้ามือนะคะ กันสาดและราวหลังคานะคะ ใส่เพิ่มเติมให้นะคะ ลูกค้าไม่ได้มีมาจากโรงงานนะคะ สติกเกอร์ค่ะ ลูกค้าค่ะ ลายนี้เลย ลูกค้า request มาขอเป็นรูปแรดนั่นเองนะคะ ซึ่งเข้ากับสกู๊ปด้านหน้าของตัวรถมากๆเลยนะคะ แล้วก็สติกเกอร์อีกนิดนึงค่ะ ตรงฝั่งด้านท้ายนะคะ เป็นคำว่า Raptor นั่นเองนะคะ มาที่ roll bar ด้านหลังค่ะ เป็นของ Outlander เป็นแบบขายาวนั่นเองนะคะ สวยมากๆใช้งานได้จริงนะคะ สามารถมัดของได้ด้วยนะคะ แล้วก็ไฟท้ายค่ะ แอนครอบให้เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนฝาท้ายนะคะ ลูกค้าใส่สติกเกอร์เพิ่มนะคะ แล้วก็มีตัวนี้ครอบเบ้ามือนะคะ กันรอยนั่นเองนะคะ และกันชนด้านหลังนะคะ เป็นกันชนมาจากโรงงานนะคะ มีเซ็นเซอร์ built-in ให้ทั้งหมด สี่ จุดเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในของตัวรถกันต่อเลยค่ะ รุ่น XLT นะคะ เริ่มแรกเลยเบาะหนังนะคะ จากโรงงานนั่นเองนะคะ เป็นสีเป็นสีดำนะคะ เดินด้ายด้วยสีเทานั่นเองนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า สามารถใช้งาน Cruise Control แล้วก็วางสายและรับสายที่พวงมาลัยได้เลยนะคะ จอเป็นจอแปดนิ้ว เชื่อมต่อ Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ได้ด้วยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า สามร้อยแปดสิบห้า แรงบิดเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะมีระบบลอมและก็มีปัดน้ำฝนออโต้และไฟออโต้ด้วยนะคะ ลูกค้าค่ะ ลูกค้าสนใจนะคะ อยากแต่ง F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider นะคะ โทรหาแอนค่ะ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด สอง ห้า หนึ่ง หก หก มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นเอกสารถึงบ้านด้วย แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านแอนขับรถไปส่งเองเลยนะคะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้แอนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ